Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
นายธนพงษ์ ธนเดชากุล และนางสุรภี รุ่งโรจน์ รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลเขต 1 นำอาหารพร้อมด้วยน้ำดื่มจำนวน 200 ชุด มอบให้กับประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ณ ชุมชนหลังวัดบางขวาง นายสมนึก ธนเดชากุล นายกเทศมนตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ที่ปรึกษา และหัวหน้าส่วนราชการ ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนให้กำลังใจ พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน จากสถานการณ์น้ำท่วมริมแม่น้ำเจ้าพระยา ในเขตเทศบาลนครนนทบุรี ซึ่งมีประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจำนวน 14 ชุมชน กว่า 3,000 หลังคาเรือน โดยได้นำข้าวสารอาหารแห้งและยารักษาโรคไปมอบเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ทั้งนี้ทางเทศบาลได้ติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมง รวมถึงเร่งการระบายน้ำในพื้นที่ด้านในที่ได้รับผลกระทบจากปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในช่วงนี้อีกด้วย นายสมนึก ธนเดชากุล ให้การต้อนรับคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาการศึกษาปัญหาอุปสรรคในการจัดบริการสาธารณะ กิจกรรมสาธารณะ และหาแนวทางในการแก้ไขเรื่องการถ่ายโอนภารกิจด้านการพัฒนาแหล่งน้ำให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เรื่องการบริการจัดการแหล่งน้ำขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นำโดยนายอุบลศักดิ์ บัวหลวงงาม นายจตุรงค์ เพ็ญนรภักดิ์ นายณรงค์เทพ อนุวัฒน์ รองประธานคณะกรรมาธิการพร้อมคณะ โดยมีคณะผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการร่วมให้การต้อนรับ เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม ณ ห้องประชุม 1 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรี อาคาร 2 นายสมนึก ธนเดชากุล นายกเทศมนตรี เป็นประธานกล่าวต้อนรับ รองศาสตราจารย์ตระกูลมีชัยและคณะ ซึ่งเทศบาลได้รับการตรวจประเมินผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อเข้ารับรางวัลพระปกเกล้า ประจำปี 2564 โดยเทศบาลได้นำเสนอผลงานต่อคณะกรรมการรางวัลพระปกเกล้าในรอบสุดท้าย ผ่านโปรแกรมการประชุมออนไลน์ ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยใช้โปรแกรม Zoom Meeting เมื่อวันที่ 18 ตุลาคม ณ ห้องประชุม 1 ชั้น 2 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรี อาคาร 2 นาวากาศเอกสวัสดิ์นิยมเหตุ รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยนายสนธยาทองดี เลขานุการนายกเทศมนตรี นายวิสิตประยูรสวัสดิ์เดช รองปลัดเทศบาล และนายสมศักดิ์ศรีเพ็ง ผู้อำนวยการสำนักการสาธารณสุข รับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์เกี่ยวกับโรคโควิด -19 จากการไฟฟ้านครหลวง เพื่อนำไปมอบให้กับบุคลากรด่านหน้า ใช้ในการปฏิบัติงานเกี่ยวกับโรคโควิด -19 นางสุรภีรุ้งโรจน์ รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยนายมนัสวิเชียร รองประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการ รับมอบข้าวสารอาหารแห้ง จากนายเดียววรตั้งตระกูล ผู้บริหารและประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการช่องวัน เพื่อนำไปมอบให้กับชุมชนหลังโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมเมื่อวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมา สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมออกให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ให้กับผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียงติดบ้าน และผู้สูงอายุที่เสี่ยงต่อการพลัดตกหกล้ม ซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลนครนนทบุรี โดยมีสมาชิกสภาเทศบาล และนายแพทย์ปิยะฟองสรัน ผู้อำนวยการส่วนบริการสาธารณสุข นำทีมสหวิชาชีพ พร้อมทีมงาน เจ้าหน้าที่นักปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉิน Paramedic and EMR เข้าเยี่ยมและให้บริการฉีดวัคซีนเชิงรุกถึงบ้าน เพื่อเพิ่มความครอบคลุมของผู้ที่ได้รับวัคซีน และสร้างภูมิคุ้มกันในหมู่เทศบาลนครนนทบุรีค่ะ และปิดท้ายข่าวรอบสัปดาห์ในอาทิตย์นี้ สำนักการช่างดำเนินการสร้างสะพานทางเดินเท้าให้แก่ชุมชนในเขตเทศบาลนครนนทบุรี เพื่ออำนวยความสะดวกเป็นทางเดินชั่วคราว และบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ชุมชนที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วม พร้อมติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อระบายน้ำไม่ให้ท่วมขัง รวมถึงเจ้าหน้าที่ของฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เร่งเสริมคันแนวกั้นกระสอบทราย บริเวณริมเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อป้องกันปริมาณน้ำที่สูงขึ้น โดยการเสริมแนวขั้นกระสอบทราย เพิ่มขึ้นไปที่ระดับ 3 เมตร และมีเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมง
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.